สวัสดีครับ มื้อนี้มารีวิวนะครับ หัวปลูกอ้อยนะครับ ใส่รถรุ่นใหญ่ครับ ตัวนี้ใส่รถรุ่น M นะครับ รถรุ่นใหญ่ ครับ ใส่ 60 70 80 90นะครับ100แรงก็ใส่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหัวปลูก2หัวนะครับ เป็น2ร่องครับ เป็น2ร่อง นี่นะครับ สภาพสวยครับบ่ผุบ่ดามครับบ่ออกบ่ดาม ถังปุ๋ยสแตนเลสครับ ตัวนี้เป็นของกู้หลินโฟโมซ่านะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับ นี่ครับ ใส่งานหน่อยครับ ใส่บ่ถึง30ไร่ครับ ใส่บ่ถึง30ไร่ครับ ตัวพื้นยังบ่ผุเลยครับ 50,000 บาทครับต่อรองได้ นี่ครับ ด้านหน้าจะเป็นจังซี่ครับ พร้อมใช้งานครับ พร้อมใช้งานใส่รถรุ่น ใหญ่นะครับรถรุ่น M รุ่นรถไถฟอร์ดนะครับ <coughs> ราคา50,000 บาทต่อรองได้ครับใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ สินค้าอยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ